ได้สวย
ต่อติดนะครับอ่าตอนนี้ท้ายขบวนถึงไหนแล้วครับ
ศูนย์เก้าเพิ่งออกครับ
โอเค โอเคครับผม
เปิดกระจกเลยพี่ต้า
Bye thank you
บ๊ายบาย
กับเอิญกับเอิญ
ตรงนี้เลยครับ
ชะลอชะลอให้ ติดไหม
โอเค น่าจะติดนะครับ ต่อติดนะครับ
โอเคนะครับพี่โชคดีนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณ ขอบคุณครับ thank you
บ๊ายบาย
ครับผมครับโชคดีครับพี่ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับโชคดีนะครับ
บ๊ายบายต่อติดต่อติด
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชะลอหน่อยชะลอชะลอชะลอหน่อย
อ่าชะลอ
เปิดกระจกด้วย
ชะลอครับชะลอ ชะลอ ให้เขาตรวจ
สาม สามบ๊ายบาย
Bye Hi กับเอิญกับเอิญ
thank you thank you thank you very much thank you very much ผ่านด่านเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านเลยนะครับ เปิดกระจกทักทายนิดนึงผ่านได้เลยครับ
ไปช้างโชคดีโชคดีช้างโชคดีโชคดีโชคดี ช้างอ่าศูนย์สามขอให้ช้างโชคดีนะ มีโอกาสไปเที่ยวเมืองไทยบ้าง
ค่อยๆ เคลื่อนขบวนมานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ประเทศลาวแล้วครับ
ของฟ้า